สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขูสุขคนเด้อค่ะโบว่าใจอยู่นองประเทศต่างประเทศกะยินดีตอนรับเขาชูซองมินตาสาวลาวลักตังไว้นะคะเนาะตอนนี้มินตามาหอดมาถึงทีอ่าบ้านเอือนะเอ่อยเนาะเอื่อยก็คือเอื่อยเอื่อยของเอื่อยฝนละนะพี่น้องก็อ,อนุญ,ญาตเบาซื้อของเพินน่นเนาะถาบโบวาเพิ่นก็ที่ถามว่า อามินตามีเอื่อยอีกบอสันนี่เป็นแบบเอื่อยพี่เอื่อยนองสิเนาะก็คือมาเอา่เอเฮ็ดอ่าเฮ็ดขวัญเนาะเฮ็ดขวัญอยู่ป่าพนเด้นี่พี่น้องก็คือมีมีไฟฟ้าผอมพี่น้องอยู่ป่ามันมันมันเหมือนโบแม่นเหมือนดอกเป็นป่าเลยแหละพี่น้อง <c oughs> ในบรรยากาศรอบๆนี่ตอนที่อันขี่รถมาหั่นอันบ่บ,บ,บ,บได้ถ่ายคลิปบบมีมือเลย <c oughs> มือจับอ่าเครื่องหลายโพดก,ก็เลยบ่มีมือจับเนาะอ่านี่เป็นทางคืนทางคืนนี่ก็ได้นี่เพิ่นว่าลงลงนี่ก็ได้แต่ว่าแต่งม,มือผ้าไปลงพูนบ่ไนะก,นะก,นะกไนะลตไๆต้นอ่านั่นนะต้นใหญ่ๆนะเพิ่นก็ถ่ายคลิปอยู่นะเพิ่นกับร่างทายคลิปยวนั่นกระแด่อันเฮาขี่ลงพูนต้นไม้ใหญ่ๆเพิ่นน่ะพี่น้อง เนี่ยอันนี้ก็คือเพื่อนของเพิ่นเนาะอยู่นี่เนี่ยเพิ่นอ่าเป็นไอ้เคยเพิ่์นอ่าเป็นทหารเนาะเป็นทหารแล้วก็ข้าเจ้าก็บแบงไ้เนาะ,ะเพิ่นก็บแบงไ้อยู่แถวแถวนี้แต่มันมีไฟฟ้าอยู่เดี๋ยวไปดองไฟฟ้ามีสายไฟฟ้าพร้อม อันนี้ก็คือน่าจะเป็นกลุ่มที่อันเขาเจ้าอันเป็นทหารเนาะแล้วก็เขาเจ้าก็บแบ่งให้ในทางไปนี่ก็มีทางอีกแล้วก็เฮือนมีคุณก็มีอีกหลังนึงเนาะนี่เฮือนมีคุณมีหลังนึงเบิ่งเบิงบ่งบ่งบค่อยเห็นปานได๋เนะ <c oughs> าะนี่ก็ไม้ภัยนี่อันนี้เขาเจ้าก็ปลูกม,มันต้นเนาะปีนี้มันต้นถือกพี่น้องผู้ใดก็ปลูกหลายโพดมันต้นก็นเลยถือกเนาะพี่น้อง มันตกลายเห็นไหมเนาท่างเอือยกะอ่างเอือกําลังกินเข่าแต่ว่าเฮ้าเฮ้าบ่าอยากเธอเพราะว่าเฮ้าบ่อยากเถอแน้ะเฮาก็บ่กินจากนั้นเอือกกินแล้วแล้วเฮากับิมาคั่วไกนะ่เนาะคั่วไก่กับเฮพิทีของเฮ้าเนาะอือผู้สาว สบายดีสาว <laughs> ดนแล้วว่่ได้เห็นสาวสาว,สาวแตงโมแตงโมกัะไลายลายแตงโมเนาะเห็นอยู่ตามแ <laughs> ข้มทาากับมี่นี้หมักโมะโม่จ้าอันนี้โมนี่โมเป็นกิน,นะนเน,น,นาะมีมองเป็นกินอยมีวนะ <laughs> มีลลายคนที่เขาเจ้าถามว่าเออ แตงโมไปซายว่าซัายเนี่ยแต่งโมอยู่นี่เด้อร์มาเนี่ยแต่ก็มีคนถามว่าแต่งโมเป็นเี้สายยันมันลุงปะมันบแมนค่ะอันนี้บวมไม่เนี่นนี้คือน้องเมียน้องเมียบปะหนองเมี่ยงสุดเลยผมแม่เมียบปะเมียงเดี๋ยวไปใส่เถอะนะเมียสายยันมันลุงก็หูดได้ไม่หลาาเดี๋ยวมีคนที่ถามเข้าไปทิกตอก็เห็นที่เล่นคลิปเนาะแล้วแบบนี้เข้าไปเขาก็ถามว่า เจ้าเป็นเมียสายยันบนลุ่งบอกอยานั้นก็ตอบไปแล้วอ่าก็ยังถามมาอีกเอ้าไม่เคยเห็นเจ้าอยู่กับสายยันบนลุ่งอ่าเห็นแล้วเนาะคนมันเคยเป็นเ่นต่ครน้งกันโอ้ยเลยก็ถามเนาะเดี๋ยวนี้ก็ยังมีคนถามยี่เด้บ่แมนบอกมีค้นถามเลยเจ้าเป็นเมียสายยันเหระเขาบอกเป็นแฟนเข้าสายันบนลุง โบแมนเด้อเราตอบเลยเนะนาะบแมเนเน,นาะแล้วกามีอันคนที่ถามว่าเออแตง่งแตง่งโมนะเป็นน้องมิ้นตาบอลสันเด้โบแมนเป็นแม่เนาะเ้าเป็นแนมะ <c oughs> ่คอยแต่ใจเขาก็ว่าแม่นี่แหละมัคือกันเนาะพี่น้องคนคนละแบบอันนี้แบบเกาหลีอืมอันนี้แบบจีนเนาะแม่นว่พี่น้องมิ้นตตาคือคนจีนวะ <c oughs> เอาอันเขาว่าอันคือคนจีนว่าสันเดะ <c oughs> ค้นจีนย่าวจีน oh <yes. S 1> อตอนนี้จกโมงละ oh <yes. S 1> ตอนนี้น่าจะเก่าโมงแล้วล่ะม <c oughs> ึงไหมพี่น้องมันขอเจ้าได้ยินว่ามันตนมีราคาขอเจ้ากับแรงพากันปลูกแต่มันตนพี่น้อง,งมึงแม อันนี้กับปูกแต่ว่าบโบมียอดแล้วเหลือเหลือแต่อันล้ำมันใบมันบบเห็นบมแล้วเหลือแต่ล้ำพี่น้องนี่อันนี้ทั้งหลังนี่กับแม่นี่ทั้งหลังเนี่ยมีแต่อันล้ำบบมีบบมีอันใบแล้วบบมีใบแล้วมีแต่ล้ำอันอันก็นได้ยินเสียงเสียงรถ เมื่อกี้หฮอลงอยู่นี่ก็ได้นะแตงโมงไปอ้อมผ้าอ้อมอ้อมไปก,กันนี่ทางลงอ่ะอนี่ก็มีนะมีอันเซาไฟฟ้าพร้อมเนาะทางกับทางโหดโหด,โดพี่น้องสุดยอดทางกระไดเนาะนี่ทางลงอยู่นี่มีส่วนยางพร้อมทางกับเป็นทางแดงทางขี้ฟุนนะ่นเนาะมึงภูเขาพี่น้อง มีผู้เขาพร้อมผู้เขาอ้อมนี่นี่ผู้เขา,ขาอ้อมอ,อ,อันนี้ก็น่าจะเป็นอีกเจ้าหนึ่งเนาะกระเจ้าแบงเป็นละล็อกเป็นละลอ็อกนี่ตาสิไปเฮ็ดนั่นล่ะ เพิ่นจะทาผู้ใดเพิ่นแบงหาแล้วเพิ่นก็อ้อมหัวไว้นี่ไอ,อเมยนะพอดีเมื่อกี้ว่าสิไปคั่วไกลพาซันไอ้เคยเหตุจย่นไกลชิแล้วนะ <c oughs> มีต้นมะฮุงมะฮุงต้นนึงแต่มีมีหม,ม,มากเดียวมีหมากเดียวบางฮุงเนาะ มีหมากเดียวทางหลังเซลฟี่เซลฟี่คือเขานี่อันนี้ก็คือเฮือนของเอื่อยเนาะเอื่อยมือบรรยากาศคลักๆพี่นองนี่เงือนเอื่อยมือ อันนี้ก็มีกระตูบกระตูบหน่อยกระตูบหน่อยนึงเนาะถ้าดีว่าสิไปคั่วไกลพอดีไอ้เคยก็คั่วเล้วล่ะเนี่ยเงินกับประมาณนี้ อเออกระเฮ็ดนี่น่าแน่นนมันไม่ได้เอื่อยคุยกับค<อ>นยูน่ะนะก็อันเอ้อทัท่วยากแท้หนำมีอันนกไก่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่พอมันนะนีะพน่พอดีว่าสิมาคั่วไก่พอดีไอ้เคยมาคั่วแล้วนะ อันนี้เข้ามาอันคั่วแล้วเข้ากับมันลวกนะมันลวกเข็ดควันคนะวันลงไปไกลโพดมาสั่นี่ควันลงอยู่เมืองไทย <c oughs> น,นั่นกับแม่ใหญ่โมเนี่ยอันนี้อยู่ทางหลังเฮือนของเพ่นนะเนอัน,น ทังหลังเฮือนเฮือนครัวแล้วกาอันนี้มีไก่เออวัเมียมีเป็ดมีเป็ดเนาะไปมีไงมไปอันนี้อันอันทอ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 ,ทอตรงงามเอาะมีมีอ้อยพร้อมดิเด อันนี้ก็คือไอเคยไอเคยแท้ๆเนี่ยเ่อแม่ไอเคยปลอมเคยแท้ๆวันนี้เพิ่นกำลังอันเฮ็ดอันเกียเนาะเอามาหน่อยเฮาแล้วบะนีมาหน่อยเฮาแล้วบะนีดเกึ๊กกึ๊กก๊กมาหน่อย พี่น้องพร้อมเลยเออบบน,นี้กันอันนี้ไก,ก,ก่ <laughs> กต้มไ <laughs> ก่ลวก, <laughs> ก,ลวกมันไก่ต้มเขาเอิญไก่ลวกแมนปงเลยแบบเนี่ยจับดีๆเด้ถ้าฮอนนะ่ะเอาอันนั่น <laughs> <laughs> เอาผ้ามาสลิปน่นสลิปบะมี <laughs> ่อ้าวเอ,อเ,เอาของมือมาใส่เดี๋ยวมือแรงเพิ่นกระสอบ่าเห็นตัว <laughs> ตึ๊บไก่ตัวบ้างไกลใหญ่ผู้ใดเคยใส่บลาเต่ายิงซีนะที่บ้านเขาเขาใส่แต่เต่ายิงซีเด้บ่แม่นเต่าแกะเต่าปลาเท่าบ่มีอืมมีแต่เต่าฟื้นแม่นเต่าฟื้นหล่ะก็อันนี้ซานจออันนี้นะอืมซานจอสู่จอมีบ่สู่จอบุมีเขาเอิญสู่จอเพราะว่าเขามีลูกชายคนเดียวนะบ่เลยเอิ้นซานจออ่าบ้านเขาเอิ้นเขาเอิ้นเนี่ย สามขา <laughs> น,นี่ก็เป็นลูกไก่ลกกูลกเป็นห้านี่นะลูกเป็นห้าวปะนนมโมเมนของเจ้าดอ,อกดของเอื้อยอ<จ>ะโอ้ยผู้ใดมายามมายามได้เด้อเพราะว่าอัน,นเลยเลี้ยงเป็ดหลายอยู่อันเอื้อยคอย้วเราเลี้ยงเป็ดหลายอยู่เราบอกว่าสิบลายโตผู้ใด ว่าฟังไทยหรือต่างประเทศอีหอย่างมายามได้โลดเพราะว่ายิ่งดีตอนรับเรี่งเป็ดว้หาแล้วมันบ่อมาคันกายปีนี่บ่มาก็คือเฮาสาลาสิบ์บริกิน,กนอันนี้ก็เป็นอันนี้คือสําคัญที่สุดเด้อนี่นะเพราะว่ามันมันเป็นอ่างทีเศษมากเลยเข้าไปอาบได้บ่เน่ะอาบได้อาบแล้วมันขาวด้เชื่อบอ่ มันขาวเพราะว่ามันอันมันเป็นน้ำสร,ร้างบุ๋มเป็นนำ้ำบุม๋มเป็นน้ำบุ๋มเป็นน้ำปะปา๊าบุ๋มเป็นน้ำปะปา๊าแต่ว่าส่วนไหญส่วนไหนถ้ามันมันมีคลองน้ำนะคะก็จะอาบอยู่คลองน้ำเพราะว่ามันเป็นตอนอันนี้เขาอยู่เขตนองอกๆแล้วอันนี้เมืองเขาจะอาบอยู่ห้องน้ำแต่อันนี้เขาไม่มีห้องน้ำนะห้องน้ำแบบนี้อ่าไปเบิ้งเลยดหน่ได้ดเอาขึ้นมามไปบอกเอื้อเอามาให้ก็ได้นะอ่าตอนนี้เบิง้ง <laughs> เก่งใจดีกว่า คันคันคนในเมืองเขาก็สิอาบอยู่ห้องน้ำพอสิบ่อาบอยู่ที่บ่บ่มีห้องน้ำนะห้องน้ำมันกัมีแต่จังซี่เดี๋ยวจังน้อยใส่ๆสเดี๋ยวสวยๆเดี๋ยวอาบให้เบิ่งดีเด้อว่าขนาดเขาบอกว่าอาบเตงซี่อาบแล้วได้ไปมักกุ้งอไนใส่ซีนแล้วก็ไปโดดที่น้องคุณบ่บ่มีน้องเดี๋ยวนี่มีน้องใช่ไหมบ่บปล่าแหละอันอันนี้ก็คือบ้านเฮาบ้านเฮาก็คือบ้านเฮาอยู่แล้วมันสบายมันบ่มีฝุ่นบ่มีหยัง ชีฟุนเขาคาครอบไปแล้วมันบ่มีอ่ะนะมันเค็มถ่งอันนี้มันคือค้าวขาบรรยากาศนี่ยนะบรรยากาศค่ะเขากระปุกอ้อยไว้ถ้าเอฟซีมาเขาก็ตัดอ้อยให้กินบ่มีอย่างให้กินนอกจากอ้อยกับเป็ดแต่บางฮู้งแต่บางฮู้งนี่คืออันบาง้งนี่สําคัญที่สุดเลยบางหุ้งนี่นะขาดไปใส่กระขาดไ่ได้มางฮู้งนะอืออ่ะบางฮู้งบางฮู้งเป็นบางที่ดีเออลืมเอาปลาแดงมาเนาะ นี่เขาก็เขาบระาทาใส่ปุ๋ยเพราะว่ามันมีกี่เป็นกี่ไก่เขาปล่อยมันก็มีมาแล้วเนาะเออบรรยากาศก็เชื่อใจแหละทุกคนมาเด้อมายางบ้านคอยแน่ไปอันอไปตัดอ้อยมากินอ้อยปะเจ้ายวยำไปเลยเอาไปให้สร้างกินเอออีหลีเดี๋ยวนาะแม่เขาตัดอ้อยไปให้สร้างกินแมนเอาไ่มีเงินซื้อเขาก็มีเขาก็ตัดเขาไปให้อ้อยขอน้าอื้อยน่ะไปเอาไปสร้างให้สร้างกินเตกี้น่ะ ผ kind of ู้ชายนิยมหลเขาเขาสก็บดิเขาว่าบ้านนึงเขาต้องให้เอาอ้อยจากต้นลนึ่งเนี่ยก็ต้นต้นกล้วยแดงอ้ยอันนี้มันจะไายน้องเพ็ญมันจะไายค่อยบ่ากลายจุดเลาทุกคนบ่าลายแล้วสนีทไปละบ้างโอ้ดังไฟอีกบันนี่อันนี้ดังฟืนดังไฟ

เห็ดอีกแตะหน,นึ่งเนี่ยได้แล้วบะย์เด้อมากินไข่ไก่น้ำกันกินไข่แดงมาเด้อมากินไข่แดงน้ำกันนะวะเอาสีอาหารเฮ็ดดิบอกสีเมียงสีวอมพินนะสีวอมพินพนะ ไห้มาลวก็เอาหอยคอมันบ่หอยเห้่ก่อยด้อใส่หอยค่อยเฮ็แอีกหอวเอีใไปให้น้อง่าละน่วยละห้าพันละนวยละห้าพันเด้ หอยหอยลายนวยลลายพันเนาะรู้ว่ายครใครซื้อไหนทุกคนใคเต้นอ่ห้าสิบเบอร์หน่อยสุดเลยนี่เออเบ่นหเขาเอาห็ดไข่แดงเขาจะเอาไข่น้อยๆดีแมนแต่เหาบุ้งหูเลือกแต่เนาลใหญ่ใหญ่ใหญ่ เขาค่อยกินไลยนะเอาต้มเลยหอมว้าวมันกินนะต้มตามฮีตามคลองออกเืมฮีตามฮีตามคลองปีหนึ่งขังหนึ่งอ่ะพี่น้อง อ่าสำหรับคลิปนี้กาโค้งโบมีอย่างไรเอาไว้ซัมมี่กันเนาะเจอกันคลิปหนา้าพอกันคลิปใหม่เดอ้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นนะเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวมิ้นตาเนาะเมื่อนี้เอาไว้ซัมมี่กันเจอกันคลิปหนา้าพอกันคลิปใบบาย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 แม่ใหญ่โมลากร์กลับเข่า